นกน้ำเพลินตาสมิหลาเพลินใจเมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานป๋าศูนย์การค้าแดนใต้ คือคำขวัญของจังหวัดสงขลา สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุเจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวน เขาตังกวนตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ความหมายของคำขวัญจังหวัดสงขลาคือ นกน้ำเพลินตาหมายถึงอุทยานนกน้ำคูขุด อุทยานนกน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เมืองใหญ่สองทะเลหมายถึง ตัวเมืองสงขลาที่ถูกขนาบด้วยทะเลทั้งสองด้านคือทะเลอ่าวไทย และทะเลสาบสงขลา เสน่ห์สะพานป๋าหมายถึงสะพานติณสูรานนท์ศูนย์การค้าแดนใต้หมายถึงเมืองหาดใหญ่ศูนย์กลางแห่งธุรกิจ ภาคใต้นะครับ พระธาตุเจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวนสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ใช้เวลาในการก่อสร้างถึง แปด ปี มีอายุ เจ็ดร้อยสิบสาม ปี มีความสูง สิบแปด เมตร เจ็ดสิบห้า เซน ข้างในเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยเครื่องสักการะบูชา เพื่ออัญเชิญมาบรรจุ ในพระธาตุเจดีย์หลวง บนยอดเขาตังกวนนะครับ โน่นละท่านหลักด้านหลังที่มองเห็น เป็นพระธาตุเจดีย์หลวง บนยอดเขาตังกวน ส่วนด้านนี้จะเป็น เมือง สงขลา นี่นะ ถ่ายจากด้านบนของเขาตังกวน บรรยากาศ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ด้านนี้จะเป็นพระธาตุเจดีย์หลวง ข้างในเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสูงถึง สิบแปด เมตร เจ็ดสิบห้า เซน ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงโปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมสารีริกธาตุ ให้มาบรรจุไว้ที่พระธาตุเจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวนนะครับ ด้านนี้จะเป็นหาดสมิหลานะครับ ทางขึ้นมีทางขึ้นบันได อีกทางหนึ่งแล้วก็เป็นรถรางไฟฟ้าลากขึ้นมาเสียค่า ขึ้นมาคนละ สี่สิบห้า บาท ไปกลับนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศบนยอดเขาตังกวน
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.